สวัสดีครับทุกคน แวะพักความปังความแซ่บจาก Lisa X Kids Collection 2026 กันมาก่อนนะครับ มาดูความสวยความงามในประเทศไทยกันบ้าง ล่าสุดนี้ Amazing Thailand ปล่อยโปสเตอร์ใหม่อีกแล้วนะครับ Amazing Thailand X Lisa รู้สึกถึงความนิ่งสงบที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรี น้ำตกที่โอบรับคุณให้พักจากความวุ่นวายในทุกวัน ปล่อยจิตใจที่ว้าวุ่นไปกับสายน้ำที่ไหลริน ให้ธรรมชาติชาร์จพลังกายและจิตใจได้กลับมาสดชื่นอีกครั้ง สัมผัสถึงทุกความรู้สึกที่เมืองไทย Feel all the feelings โปสเตอร์ใหม่มาแล้วนะครับลิซ่าพาเที่ยวกาญจนบุรีไปเลย น้ำตกอีกหนึ่งน้ำตกที่สวยแบบเป็นขั้นบันได ถ้าทุกคนได้ไปเจอไปดูได้ตาจริงนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำตกนี้สวยจริงๆ และตรงนี้ลิซ่ามานั่งโพสท่าถ่ายรูป ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพตัดต่อแต่ว่ามันฟินมากๆ ตัดต่อให้เหมือนกับลิซ่าไปเที่ยวสถานที่จริงโคตรจะเลิศเลยทุกคน และหุ่นและการ posing ของลิซ่าได้เก็บเอาอยู่โพสท่ากับน้ำตกให้เป็น high fashion ยังไงต้องโพสท่าแบบลิซ่าเท่านั้น ล่าสุดยังมีคนแซวลิซ่าเลยว่าชุดนี้ลุคนี้ลิซ่าเหมือนกับปลากัดเมืองไทยเลย Siamese Boxing Fish นะครับ แต่ว่าเราว่ามันเหมือนจริงๆนะทุกคน ด้วยผ้าที่มันกรุยกรายอยู่ตรงเท้าของลิซ่า มันคล้ายๆกับหางครีบของปลากัด นี่แหละความเป็นเอกลักษณ์ความเป็น number one ของเมืองไทยอยู่ที่ลิซ่าจริงๆ ไปกดไลค์ไป engage กันได้นะโปสเตอร์ใหม่มาแล้ว ใครเป็นลิลลี่ฝั่งกาญจนบุรีกันบ้าง ตื่นเต้นดีใจไหม ได้มีโปสเตอร์ลิซ่าเป็นของตัวเองกำลังถูกปล่อยฉายออกมาอย่างเป็นทางการในตอนนี้อีก และยิ่งไปกว่านั้นโปสเตอร์ใหม่มาแล้ว แต่ว่าโปสเตอร์เก่าๆนั้นเขาก็ยังสร้าง Impact ไม่เลิกนะครับ มีลิลลี่ไทยเขาออกมาแชร์โมเมนต์เราขอยกตัวอย่างด้วยกันเพราะมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักแล้วก็ดีมากๆเลย คุณพี่เขาบอกว่าตอนเดินทางอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวเขาพูดกันว่า นี่คือลลิสามโนบาลใช่ไหม แล้วทำไมเธอถ่ายรูปอยู่ที่ไหน ซึ่งโปสเตอร์นั้นนะครับเป็น Amazing Thailand X Lisa ตอนน้องถ่ายที่บ้านรักไทยนั่นเอง ฝรั่งงงฝรั่งงวยเลยว่า อะไรลิซ่าไปถ่ายที่ไหนและที่ตรงนี้ในประเทศไทยมันมีแบบนี้ด้วยหรอ มันอยู่ที่ไหนล่ะ ก็เห็นว่าเขานั้นถ่ายรูปเก็บไว้นะเป็น reference น่าจะไปถามคุณพี่ไกด์นักท่องเที่ยวว่า ถ้าเราจะไปตรงนี้สามารถไปได้ไหมไปตามรอย ผู้หญิงคนนี้ลลิสามโนบาลดูสิ เธอถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลยนะ ถ้าหากว่าเราได้ไปเที่ยว ถ้าหากว่าฉันได้ไปเที่ยว มันก็จะเป็นอะไรที่unseen ประเทศไทยยิ่งกว่าเดิม ออกนอกแผนการท่องเที่ยวนิดหน่อย เพื่อสร้างความตื่นตาตื่นใจ แล้วก็สร้างประสบการณ์ดีๆ ให้กับประเทศไทย น่ารักมากทุกคน โปสเตอร์มันทำงานของมันอยู่ตลอดเวลาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเหนือสุดแดนสยามหรือว่าจะเป็นเที่ยวทะเลยันจังหวัดกระบี่ลิซ่าเก็บเรียบจริง ๆ และนอกจากนั้น Impact ยังไม่พอ วัดอรุณ วัดพระแก้ว คนก็แห่กันไปนะครับ ในจะ BTS ที่มีรูปของลิซ่าไปอีก ทั่วประเทศทั่วทุกที่ของเมืองไทยเจอลิซ่าจริง ๆ หันซ้ายก็เจอหันขวาก็เจอ ลง MRT ก็เจอขึ้น BTS ก็เจอ นั่งแท็กซี่ก็เจอ ขับวินมอเตอร์ไซค์ก็เจอ อยู่ในออฟฟิศเราก็ยังเจอลิซ่าอยู่ดี ใครไม่รักลิซ่าให้มันรู้ไปนะทุกคนเพราะว่าประเทศไทยตอนนี้มีแต่ลิซ่าเต็มไปหมด อย่าลืมไป engage รูปโปสเตอร์ใหม่ของลิซ่าใน Amazing Thailand กันนะทุกคน เขาปล่อยมาแล้วอีกหนึ่งรูปอีกหนึ่งจังหวัดสถานที่ท่องเที่ยว เตรียม mass ได้เลยกับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง